สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ BitcoinCrazy ครับ ประจำวันที่ 7 กุมภาพันธ์นะครับ เรามีข่าวของบุตรชายคนที่ 3 ของโดนัลด์ Trump นะครับ มาฝากเพื่อนๆกันด้วยนะ ซึ่งเขาก็ได้พูดถึงเรื่องของ Bitcoin นะครับ ก็ออกมาเตือนว่าอย่างไรนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ขอบคุณแหล่งข่าวครับ กับสยาม blockchain.com ครับ เอริก Trump ครับเชียร์อีกนะครับ แนะนักลงทุนลุยซื้อ Bitcoin ตอนนี้นะครับ ก่อนที่โอกาสจะหลุดมือครับเอริก Trump ครับบุตรชายคนที่ 3 ของโดนัลด์ Trump นะครับก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งในโซเชียลมีเดียครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ครับเคยนะฮะได้มีการกล่าวถึง Ethereum นะครับก็ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับเอริกก็ได้โพสต์สั้นๆบน X ครับว่าในความเห็นของเขาช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการซื้อ Ethereum นะครับซึ่งแพลตฟอร์ม DeFi ที่เกี่ยวข้องกับตระกูล Trump อย่าง World Liberty Finance ก็ได้มีการเข้าซื้อ Ethereum นะจำนวนมากเช่นกันนะครับ ต่อมาครับวันที่ 6 กุมภาพันธ์นะครับก็คือวันนี้ที่ผมอัดคลิปนั่นเองนะครับหรือว่า 2 วันให้หลังนะฮะจากที่เขาโพสต์ไปใน X นะครับเอริกก็ตอบทวีตนะครับว่าจะเรียกทวีตอยู่ไหมวะตอบโพสต์แหละนะตอนนี้เขารู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเข้าสู่ Bitcoin นะพร้อมกับแท็ก WLFI นะครับตามหลังทำให้ชาวเน็ตได้คาดกันว่าบริษัทของพวกเขาเนี่ยจะทำการเข้าซื้อ Bitcoin เพิ่มเติมด้วยนะครับอย่างไรก็ตามครับราคาของ Ethereum หลังจากที่เอริกมีการกล่าวถึงก็กลับทำผลงานได้สวนทางกับความคาดหวังของตลาดนะครับโดยนับตั้งแต่วินาทีที่โพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่นะครับจนถึงตอนนี้เนี่ยราคา Ethereum ก็ร่วงลงไปนะฮะ 3.57% ซึ่งถ้าหาก Bitcoin จะมีการเคลื่อนไหวเช่นเดียวกับ Ethereum ก็หมายความว่าราคาของ Bitcoin อาจจะมีการย่อตัวอีกครั้งในวัน 2 วันข้างหน้าก็เป็นได้นะครับแต่ตอนนี้ถ้าที่ผมดูนะมันเหมือนมันจะกลับตัวว่ะเพื่อนๆนะครับตอนนี้นะมันราคาเนี่ยมันเหมือนมันจะกลับตัวตอนแรกมันย่อลงไปนะฮะย่อลงไปที่ 90,000 นิดๆนะแต่ตอนนี้เนี่ยมันเหมือนกลับขึ้นมาที่ 98,000 แล้วพอผมดูนะฮะจากทิศทางของกราฟคือไม่ใช่สายเทรดนะบอกก่อนแต่ผมชอบดูเล่นๆนะครับแล้วก็คาดการณ์เล่นๆนะครับก็ดูจากกราฟเนี่ยคือวันนี้อยู่ดีๆแม่งก็เขียวเว้ยและแม่งก็เขียวขึ้นมาแบบถ้าอย่างนั้นนะเขียวแบบเขียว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 อย่างนี้เลยนะฮะเพื่อนๆคือถ้าเกิดคุณดูกราฟ15นาทีเนี่ยมันจะเป็นความเขียวแบบเขียวน่าเกลียดอะเขียวกระแทกตาเขียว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 เรียงเลยนะครับฉะนั้นตอนนี้เนี่ยใครที่กด short ไว้น่าจะพอร์ตแตกกันแล้วล่ะนะครับแต่ถ้าเกิดใคร long ไว้อาจจะได้นะครับแต่ผมไม่ได้เทรดอย่างนั้นเนาะ ก็เราก็คงจะ พูดได้แค่ว่าไม่แนะนำครับ ไม่แนะนำให้คุณต้องไป เทรดระยะสั้น ให้คุณเก็บออมระยะยาวกันก็แล้วกันนะครับ เพราะไม่อยากให้ใครต้องเสี่ยงนะที่จะสูญเสียเงิน แล้วก็หมดโอกาสครับ หรือเสียโอกาสในการที่จะเก็บออมบิตคอยน์ทุกครั้งที่คุณซื้อมาเก็บออม คุณได้โอกาสในการถือครองเหรียญบิตคอยน์ในราคานั้นๆนะครับ แต่เมื่อคุณขายมันออกไป แล้วเมื่อราคามันเปลี่ยน คุณกำลังสูญเสียโอกาสที่คุณได้มาในตอนแรก นะครับฉะนั้นเวลาผมจะซื้อจะขายอะไรผมคิดหนักมากเหมือนกัน จริงๆนะ เสียดาย <laughs> เอาจริงเวลาจะซื้อจะขายนะครับ ก็หวังว่าข่าวนี้เป็นประโยชน์คุณนะครับ ก็มาดูครับว่า Trump นะแล้วตระกูลของเขาเนี่ยจะทำให้ cryptocurrency เนี่ยมันกระเตื้องได้สักมากน้อยแค่ไหน อันนี้ก็ต้องจับตาดูกันต่อไป แต่อย่างที่เรารู้กันนะฮะ หลายๆคนน่าจะรู้นะว่า Bitcoin ไม่ได้อยู่ภายใต้อำนาจของใครนะครับ ฉะนั้นมันอาจจะทำได้แค่สร้างกระแส แต่ไม่สามารถไป control Bitcoin ได้นะครับ ก็ เตือนความจำกันเอาไว้ด้วยเผื่อบางคนจะหลงคิดว่า Trump มีผลต่อ Bitcoin ขนาดนั้นไม่นะครับ ผมว่าไม่ใช่เลยนะครับ ฝากติดตาม BitcoinCrazy ด้วยนะครับ บ้าไกลสุดเรื่องของ Bitcoin ครับ เจอกันทุกวันแบบนี้ประมาณ 8 โมงเช้านะครับ ตามเวลาประเทศไทยนะครับ ที่ 2 ช่องทางหลักครับ YouTube แล้วก็ Rumble นะครับ ช่อง THAITOWN Channel ครับ คอนเทนต์ดีๆของไทยทั่วโลก เพราะทุกที่มีคนไทย แล้วก็ผมแชร์คลิปนี้นะครับไปที่ Facebook Fanpage zacknowbody ด้วยก็ฝากไปดูกันแล้วกัน ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วก็สามารถ support กันได้ครับผ่านทางช่องทางแต่ละช่องทางเลย จะกดอะไรก็ได้แล้วแต่คุณที่คุณทำได้ หรือว่าจะเติมกำลังใจกันผ่านทาง True Money พร้อมเพย์นะครับ หรือว่า Bitcoin Lightning Network ข้างบน ก็ได้นะครับ โอ้ ผมต้องอัปเดตไอ้ตัวโลโก้ไอ้ ข้างล่างใหม่มั้งเนี่ยที่ TikTok ยังคงอยู่นะผม TikTok ผมเปลี่ยนไปแล้วนะฮะเดี๋ยวยังไงผมคงต้องอัปเดตใหม่ๆหมดแหละไม่เป็นไรช่างมันนะฮะ ช่างมัน โอเค ใครที่จะซื้อ Bitcoin จะเทรดคริปโต สแกน QR Code ตรงด้านข้างนะ Bybit นะครับ หรือว่ากดที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อน เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับกับ Bitcoin Crazy สวัสดีครับ